18:55 นาทีเสียงระเบิดลูกแรกดังขึ้นที่ศาลท้าวมหาพรหมแยกราชประสงค์ท่ามกลางความวุ่นวายของประชาชนที่พลุกพล่านระหว่างบนบานศาลกล่าวและระหว่างเดินทางกลับบ้าน ภาพของคนวิ่งหนีตายและการเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้รับการส่งต่อในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็ว กลายเป็นจุดเริ่มต้นของวินาศกรรมครั้งรุนแรงที่สุดในปี 2558 ด้วยแรงระเบิดชนิดแสวงเครื่องทำให้มีผู้เสียชีวิต 20 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 130 ราย และยังไม่ทันที่กลุ่มควันจากระเบิดลูกแรกจะจางหาย ถัดมาแค่วันเดียวได้เกิดเหตุไม่คาดคิดซ้ำขึ้นอีก เมื่อมีระเบิดตูมสนั่นขึ้นบริเวณสะพานสาทร จากการตรวจสอบพบทั้งสองเหตุการณ์มีความเชื่อมโยงกัน เหตุระเบิดครั้งนี้นับเป็นเหตุระเบิดครั้งที่ 3 หลังการรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 ได้ท้าทายความมั่นคงของประเทศในทุกๆด้าน และยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่ามีแรงจูงใจมาจากการเมืองหรือไม่ ความเชื่อมโยงและหลักฐานจาก2เหตุการณ์เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นห้องพักย่านหนองจอกและมีนบุรี ก่อนจับกุมนายอเดมคาราดักพร้อมอุปกรณ์ประกอบระเบิดจากนั้นตามไปล็อกตัวนายไมไรลี่ยูซูฟูได้ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว ก่อนนำตัวทั้งสองไปสอบสวนอยู่นานนับเดือน จากที่ไม่ปรีปากให้การใดๆแต่แล้วอาเดมยอมรับว่าเป็นชายเสื้อเหลืองที่นำระเบิดไปซุกไว้บริเวณศาลพระพรหมแยกราชประสงค์และเตรียมก่อเหตุระเบิดบริเวณท่าเรือเจ้าพระยาปรินเซส โดยนำระเบิดไปวางไว้และกางร่มส่งสัญญาณให้นายยูซุฟูกดระเบิด โดยมีชนวนเหตุมาจากเจ้าหน้าที่รัฐลุยปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ และเพื่อแก้แค้นให้กับกลุ่มเพื่อนชาวอุยกูร์ ก่อนอัยการทหารจะสั่งฟ้องทั้งคู่ใน 10 ข้อหาหนัก คำให้การของนายอาเดมและนายยูซุฟูถือเป็นเบาะแสสำคัญของคดี จากเหตุระเบิดทั้งสองจุดเจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานกว่า 200 ปากพร้อมเช็คจากกล้องวงจรปิดและใช้อุปกรณ์พิเศษ ได้พยานหลักฐานเป็นถุงกระเทียมตัดจุกในตู้เย็นพร้อมบาร์โค้ดและใบเสร็จซื้อท่อน้ำประกอบระเบิด จนนำมาสู่การขยายผลออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการรวมทั้งหมด 17 รายได้ในที่สุดแต่ชุดคลี่คลายคดียังพบความเชื่อมโยงเพิ่มเติมโดยไม่ตัดประเด็นเกี่ยวกับการเมืองทิ้ง ตำรวจเปิดชื่อนายออสพยุงวงศ์ผู้ต้องหาอีกรายที่พัวพันเหตุระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นย่านบางบัวทองเมื่อปี 2553 และเหตุระเบิดที่มีนบุรีเมื่อปี 2557 ขณะนี้เจ้าหน้าที่พยายามไขข้อสงสัยและคำถามจากสังคมถึงที่มาที่ไปของนายออสกับระเบิดราชประสงค์ จากการสืบสวนพบว่านายออสทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และจัดซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบระเบิดทั้งสองแห่ง ดังนั้นจากหลักฐานที่ปรากฏ จึงอาจเกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของทั้งสองกลุ่ม เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ทั้งการเมืองในประเทศและการเมืองระหว่างประเทศ กว่า1 ปีเต็มที่แม้จะจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองราย ทั้งไมไรลี่ยูซูฟู และอาเดมคาราดัก แต่การกลับคำให้การพร้อมอ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ซ้อมระหว่างควบคุมตัว คดีความในชั้นศาลจึงทวีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ขณะที่ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาที่เหลือได้ทำให้ยังไม่สามารถต่อภาพจิ๊กซอว์ขบวนการก่อเหตุได้ทั้งหมด วินาศกรรมครั้งใหญ่จึงยังเป็นปริศนาที่รอคอยคำตอบ ทีมข่าวการเมืองเนชั่นทีวี รายงาน